ใส่แม่นไปใส่
แม่มันไปเล่นทางไหนกับบ่ฮู้อุ้ยตัวนี้ตัวผู้
อืมตัวผู้อย่างดีเลยตอนนั้น
น้องตัวใหญ่แล้ว
ตัวขาวกับผู้แต่ว่าตัวดำเป็นตัวแม่ตัวดำเป็นตัวเมียตัวดำเป็นตัวเมียทักมายางงามเลยไปบ่จังมือลงมาคือตัวบ่ใหญ่
ตัวใหญ่แท้
ตอนนี้นี่ครับตอนนี้ต้องเริ่ม
อุ้ยเบิ่งตามัน
เอาตอนนี้คือบ่ฮู้ว่าผู้ใดจองเนี่ยต้องเริ่มทักมาใหม่เด้ <laughs> ผู้ใดสิจองจำบ่ได้แล้วว่างั้น
อู้แบบตาหักเลยแหม่
ตอนนี้พอเอาไปเลี้ยงได้เลยครับ
เอามึงที่นั่น
นี่ครับถ้าเกิดสิเอาไปเลี้ยงได้เลยนะครับตอนนั้นเพิ่นทักมาจักไผเป็นไผบ่ได้จดไว้นะเพิ่นจองกันไว้ครบที่จริงครบแล้วล่ะ
อีหลี หืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แต่ว่าก็เลยบ่ฮู้เลยบ่ได้จดรายชื่อไว้
อืมก็อีหลาฮอดบ้านแล้วเด้อทุกคน อืม แสดงว่าพ่อเอกพาอีหลากลับตั้งแต่จากโมงวะ เพราะว่าจากกรุงเทพไปศรีสะเกษหกชั่วโมง แสดงว่าพ่อเอกกลับตั้งแต่กี่โมงวะเนี่ย สามโมง ถึงสามโมงบอก เก้าโมง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ๋อ เออ หกชั่วโมงไม่ไกลไม่ไกล เออ แต่ถ้าสุราษฎร์อะ สุราษฎร์แปดชั่วโมงนะ เก้าชั่วโมง สุราษฎร์นะ จากกรุงเทพมา เก้าชั่วโมง แต่ส่วนตัวแม่ไม่แน่ใจกูไม่จำไม่ได้ เพราะไม่ น่าจะไม่เคย อ๋อ ลูกกบ เราขับมากี่ชั่วโมงวะลูก เราขับจากกรุงเทพมาสุราษฎร์กี่ชั่วโมงวะ อืม เจ็ดแปดชั่วโมงอะ อืม นะคะ ก็แม่ไปดูคลิปพ่อเอกเนาะ ใครอยากไปเบิ่งก็ไปเบิ่งเด้อลูกเด้อ แม่ก็ว่าไปเร็วที่สุดแล้ว กูยังไม่ทัน <laughs> เออ เป็นภาพที่น่ารักนะ เออ โอ้ย คิดถึงจังเลย ว่าสั่น เออ บ่ บ่พ้อกันโดน คิดฮอด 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 คิดฮอดจังเลย อืม แล้วแม่ปะ แม่รู้สึกแบบ หมาน้องตัวที่สีดำนี่น่าจะเป็นชื่อน้องอะไรวะ โอเลี้ยงเปล่า ตัวสีดำอะ โอเลี้ยงเปล่า ลูกอิงแบบตะลึงมาก อุ้ย คืออ้วนแท้ แล้วเขาก็มองหน้า มองหน้าอีหล่าไหม อืม มองหน้าแบบเหมือนเด็กน้อยอ่ะเหมือนว่าพี่กลับมาแล้วแล้วก็มองหน้าแล้วลูกอิงก็จุ๊บจุ๊บ <laughs> จุ๊บหมาเพิ่นน่ะอืม คือแบบแต่อ้วนจริงๆก็ <laughs> อ้วนจ้ำม่ำเลยเอออีลาฮอดบ้านแล้วเด้อ เอฟ ซี เอ้ยแล่นไปหาหมาก่อนจ้ะ <laughs> น่ารักมาก คือแม่แบบ แล้วโดคุณโดหรือคุณดุกดิกหรือคุณดีดีเปล่าที่กระดิกหางดิกดิกดิกน่ะเอออีลาไปอุ้มลูกของเพื่อนมา แล้วพ่อเอกบอกว่าตอนนี้เขาซุกซนแล้วสิขับรถเข้าบ้านก็ต้องระวังด้วยจ้า <laughs> ซุกซนแล้วเด็กๆเนาะเขากำลังซุกซนเพิ่นเพิ่นมองเห็นแหละแต่ก่อนหน้านั้นเขามองยังไม่เห็นไงเขาก็ยังอยู่ที่เดิมตอนนี้อ่ะซุกซนเพราะว่ามองเห็นแล้วอืมแล้วก็เออโอ้เห็นสัมผัสที่ลูกอิงอุ้มอุ้มหมาน้อยเนี่ย เขามองหน้าไหม มองหน้าจังสิไหม คือเด็กน้อยนะมองหน้าผู้ใหญ่น่ะ คือมองหน้าเอื้อยจังสิไหม มันเป็นสัมผัสที่ ถ้าใครไม่ไม่ได้ไปสัมผัสเองมันก็อธิบายไม่ถูกแต่แม่มองความรักที่อีลาอุอิงมีให้ลูกของคุณดีๆเนาะทั้งหมดก็เจ็ดตัวเจ็ดตัวพ่อเอกว่าผู้ใดสิเอากะเราลืมไปแล้วท่วงกันไหมได้ท่วงกันไหมเออเขาจะเอาไปเลี้ยงน่ะโอ้เขาสิประมูลกันก็บ่ได้เอาไปซื้อๆเด้อลูกขนาดศาสตร์และศิลป์คุณเอกนี่ เท่าใดเราก็สู้ได้คุณเอก เติ้นทักไปห้าพอพอเอกเลยนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยบอกว่าไอ้ใครที่ว่าทักเอียวลูกของดีๆอ่าคุณเอกต้องทักไปด่วนเลยนะคะเดี๋ยวไม่ทันนะคะอ่าตอนนี้อ้วนจำมั่นทุกตัวเลยค่ะเพราะว่าป้าต้องต้องชื่นชมป้าวันป้านางเด้เออเพิ่นต้มหัวปีใส่ใส่ไก่ให้กิน <laughs> โอ้ให้เลี้ยงแบบดูแลคือคนท้องอ่าเหมือนคนคลอดลูกนะโอ้สุดยอดน้องอ้วนจ้ำม่ำทุกตัวเลยค่ะเป็นตาฮักเป็นตาฮัก น่ารักหมาอีหลาน้อยน่าฮักทุกตัวเลยหนึ่งนางฟ้ากับหมาทั้งเจ็ด <laughs> เออน่ารักอ่ะแม่เขาไปเบิ้งเลยอุ้ย จ้ำม่ำเลยแม่คือเลี้ยงดีมากๆเลยน้ำนมคงจะออกเยอะน่ะ ต้องน้ำนมเยอะจริงๆนะว่าตั้งเจ็ดตัวเลย อ่าดีดีเลี้ยงลูกดีมากจ้ะ <laughs> อีหลาฮอดบ้านแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วเออนางฟ้ากับหมาทั้งเจ็ดไว้เป็นตาฮักพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย คือลูกอิมแบบ เอาตรงๆนะถ้าเป็นแม่หญิงแม่หญิงบ่กล้าหอม <laughs> แม่หญิงเป็นคนเรื่องมาก หอมแม่หอมหมานี่ไม่กล้าหอมอืมเพราะว่าแม่หญิงเป็น แพ้ขนน่ะ เป็นภูมิแพ้ แพ้ขนสัตว์ต่างๆนี่แหละ เป็น เป็นคนบ้านๆค่ะ แต่ว่าเรื่องมาก อืม แต่อีหล่าแบบว่า จังซี่แหมหอมแหม โอ้ย เราคือสิฮักของเราหลายเนาะ เออ คือเป็นตาฮักแท้ เราว่า คือเป็นตาฮักแท้ บ่อยู่หลายมือคิดฮอดหลาย โอ้ย แล้วเด็กๆก็หันมามอง มามอง อีหล่าก็หอมจุบ หอมจุบ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย อืม
เริ่มใหญ่แล้วครับ ต่อไปเวลาสิถอย แต่ว่าก็เลยบ่ฮู้เลยบ่ได้จดรายชื่อไว้
โอ้เป็นตาเพลงเนี่ยล่ะบ่อยากปล่อยเลยตัวนี้
โอ้ยมันก็งามทุกตัวนั่นแหละ
เธอต้องไปอยู่ที่อื่นแล้วนะ
บ่เพิ่นว่าคอกแรกบ่ให้เลี้ยงเพิ่นว่าถ้าเอาคอกใหม่
ไปไปหาหมอ
อ๋อ
จะเอาจะประมาณแค่ประมาณจักสองคอกก็พอแล้วครับ
ไป ไปยังหาหมูไป
มื้อนี้บรรยากาศแดดแรงครับร้อน
ทีแรกจมูกมันจะเป็นสีอะไรเนาะสีทอง
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอให้ใหญ่แหน่จักหน่อย ตอนนี้ก็ส่ำนี้ก็ถือว่าเลี้ยงได้แล้วส่ำนี้ต้องต้องจองใหม่ครับ จองใหม่ ถ้าเกิดหลาย ถ้าเกิดเพิ่นจองมาหลายคนอีหลีต้องเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้หมามีเจ็ดตัวครับ
โอ้ยเก็บของอะไร
ค่อยเก็บก็ได้หึสิซ้อมโดนปานนั้นบ่
โมโหกะลำเหลืองนั่นแม่นเด้แล้วบ่ได้ลำมาแล้วน้ำเขาอยู่
บ่อ๋อเพิ่นก่อได้หลายแล้วตัวนี้
อืม โอ้ ไม่ใช่ว่าพ่อเอกไม่อยากเลี้ยงนะทุกคน เหมือนมันเป็นเคล็ดอ่ะ เออ คอกแรกเขาบ่ให้เลี้ยง เขาให้ไปแจกคนมาสั่น เธอต้องไปอยู่กับคนอื่นแล้วนะ <laughs> อุ้ย ไม่อยากจะวางเลย ลุงเองว่า แล้วก็เป็นตาฮักอีดีไดอ้วนจ้ำม่ำเลย เป็นตาฮัก เธอต้องไปอยู่กับคนอื่นแล้วนะจ๊ะ ดากดำ เพราะว่าเธออยู่แต่ในความฝัน ดากดำ ต้องตื่นจากฝันได้แล้วนะ เธอจะได้ไปอยู่กับคนอื่นแล้วนะ ดากดำ <laughs> เออ เป็นตาฮักหมาอีหล่าไหม แต่ แต่สมัยก่อนนะ ที่บ้านแม่นะ เออ เคล็ดลับภาคอีสานนี่ มันเคล็ดลับต่างๆ การถือการคาร่ำแบบนี้ค่ะ มันบ่คือกันเนาะ แถวบ้านแม่ผัดบ่เป็นหยัง หรือว่าหมาบ้านแม่มันไม่น่ารักวะ <laughs> สมัยก่อนก็มีอยู่กับพ่อเพิ่นชอบเลี้ยงหมา แต่บ้านเราไม่ได้เลี้ยงแมว เลี้ยงแต่หมากับไก่ตี อืม อยู่บ้านสมัยก่อนนะ เวลาหมาออกลูกนี่ สิรอดอยู่ประมาณสองตัวนอกนั้นพ่อเอามากินค่ะ ตีหัวเปาะอ่าเอามาเผาไฟเผาขนกำลังเกิดสักเจ็ดแปดวันเนี่ยค่ะพ่อก็สิเอามาหมกมาขัวใส่ตะไคร้ใบมะกรูดมันกระดูกมันก็จะอ่อนๆมันก็แซ่บอยู่ตอน <laughs> มันก็แซ่บอยู่อืมนะคะ <coughs> เพราะว่าสมัยก่อนเราไม่มีอะไรจะกินเออพ่อแม่เฮ็ดหยังให้กินก็กินเบิดแม่ว่าแล้วว่าพ่อไม่ได้ไปขึ้นเขานี่หว่าแล้วพ่อเอาเนื้อสัตว์มาจากไหนวะไปนับเบิ้งหมาผัดหายไปสองตัว <laughs> ถามว่าพ่อหมาไปไสอยู่ในหม้อนั่นเด้ละว่าเอ้าจังได๋พาลูกกินหมาเนาะมารู้ความจริงคือกินไปแล้วตอนแรกไม่รู้ก็เลยปล่อยเลยตามเลย <coughs> ก็เลยปล่อยเลยตามเลย ก็วันหลังพ่อฆ่าให้กินก็กินอีกมันก็แซ่บอยู่จ้ะสมัยก่อนนะ แม่หญิงนี่ไปเลี้ยงหลานขอนอกเรื่องเนี่ยนะพี่น้องเด้อ <laughs> ไปเลี้ยงหลานแล้วก็ไปเลี้ยงลูกของอาเออ เพิ่นมีลูกสองตอนนั้นมีลูกสองคนเออไอคนที่สามยังไม่เกิด ทีนี้อุ้มหลานไปหลานก็ประมาณหนึ่งขวบกับห้าหกเจ็ดแปดเดือนคนที่สองน่ะ มือหนึ่งจูงแขนหลานมือหนึ่งอุ้ม ไปในหมู่บ้านเขาก็ล่างขาหมาเลย ไปขอตีนหมาเขาสามตีน แม่แหนอันนึงหลาน <laughs> ไอ้ตัวเล็กที่อยู่ในอ้อมอกเนี่ยแปดเดือนน่ะดูดจวบจวบจวบอันนี้ไอ้ที่หนึ่งขวบก็ดูดแม่ก็กินเออกินตีนหมาแล้วพาหลานกลับมาบัดนี้อารู้อาจะตีเออมึงพาน้องไปกินหมาได้ยังไงอาว่า <laughs> พาหลานไปกินหมาได้ไงเล่นไปรี่บัดนี้พาหลานไปรี่อุ้ม เอาลูกเขาไปเสื่องน้ำเด็บไปเสื่องย่านอาตีน่ะพอออกมาจากไปไปเสื่องอยู่ไปรี่อยู่กลุ่มกลุ่มหมักน้ำมันมัน โอ้ยไม่รู้ทางใต้เขาเรียกอะไรแต่ทางบ้านเราอ่ะมันจะเป็นลูกป้อมป้อมลูกของมันน่ะและต้นมันจะมีเครือมีหนามแล้วมันจะเป็นโกเป็นเหมือนเออ เป็นคือซุ่มนี่ไหมอ่า หมักน้ำแท่งเขาเรียกหมักน้ำแท่งเปล่าว่าสมัยก่อนคนอีสานนะนั่นแหละพอออกมาแกก็ไม่ตีหรอกแต่แม่กลัวไง เออแล้วแกบอกให้พาน้องพาหลานไปอาบน้ำ พากันดูดตีนหมาปากดำปื้อปื้อเลยเพราะว่าเขาเผาเผาย่างนะเฮาก็กินทั้งกินทั้งดูดตีนหมา <laughs> มันก็แซ่บอยู่สมัยตะกี้เนาะเฮาบ่มีแนวกินแม่เออโอเคประเด็นนี้ตกไปนะคะก็ แม่ก็เพิ่งมารู้ว่าทำไมพ่อเอกจึงไม่เอาลูกของดีดี้ไว้ทั้งหมด อ๋อ เขาถือเคล็ดค่ะ เออ นะคะ เดี๋ยวแม่จะขึ้นหัวข้อนี้แหละว่าทำไมพ่อเอกจึงไม่เลี้ยงลูกคุณดีดี้ ทั้งเจ็ดตัวไว้ เพิ่นถือเคล็ดค่ะ เขาบ่ให้เลี้ยงทั้งเบิด เออ เอาไว้ตัวหนึ่ง แล้วพอคอกต่อไปถ้าดีดี้คลอดลูกใหม่ เขาจึงจะเลี้ยงได้ทั้งหมด เสียตนเพิ่นเนาะ มันต้องพี่น้องต้องพลัดพรากจากกันนะนะ แม่พัด เออ เพราะว่านางอยู่ตรงนั้นคืออ้วนจ้ำม่ำ แต่โอเคแหละ เอฟ ซี ที่จะเอาไปนี่เขาก็ไปด้วยความรัก เออ ก็น่าจะแปลว่าถึงเวลาอาจจะพามาหาแบบนี้นะ เออ เวลาไปเยี่ยมอีหลากะสิเอาลูกๆของดีๆนี่แหละไปเยี่ยมไปหาแบบเนี้ย อืม แม่เองก็อยากจะได้อยู่ แต่ว่าแม่เป็นคนที่ ไม่ค่อยจะใส่ใจสักเท่าไหร่ ถ้าแม่ แต่แม่คงไม่ได้กับเขาหรอก เพราะว่ามันแพง เขาประมูลกันหลายตังค์ เจ็ดแปดหมื่น เออ บางตัวอาจจะเป็นแสนนะเว้ย เพราะว่า เอฟ ซี แย่งกันเด้ โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็สิมาบอกว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งฮอดบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ อ่า แม่ไปดูไปจอบไปจอบ <laughs> ไปจอบช่องลูกอุ้มอิ่มคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ลูกอิ่มบอกว่าลูกอิงเขาอธิษฐานขอพรเนาะในช่องแม่พญาลำเพลิน ขอเรื่องงานเราอ่ะ หูจักความแต่ไร แม่หญิงนี่ขอแต่โชคแต่ลาภกูนี่ไม่ก็ได้ขอเรื่องงานเลย ว่าไปว่ามากอะอยากอายลูกคือกัน ยังคิดว่าได้ซ้ำอุงอิงได้แม่นะ เออ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ขอให้ลูกมีเงิน สามสี่ล้านพุ่นน่ะ ขอแต่เงินบ่ได้ของาน <laughs> โอ้ยอยากอายลูกได้วันนี้ อืม เพิ่นหูจักความนะคะ เขามีความนิ่งนะคะ เมื่อคืนที่เขาไปขึ้นเวทีลำเพลินสองนี่คือแบบสง่างามมาก ภาพที่บอสโจจูงอีหลาหน่อยขึ้นเวที แม่จะมาขยี้ข่าวนี้ต่อ อีกสักครู่เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย เวลาคือสาแต่ว่า